สวัสดีครับอยู่ผม SNOWCANDY แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับคู่หูใหม่ของผม ล็อกเก็ตนั่นเอง วันนี้เราจะมาจับคาคาโลทอนโด คาคาโรดอนโทซอรัสกันนะครับผมไดโนเสาร์ตัวใหม่แห่ง Ark Survival นั่นเอง ชื่อโคตรยาวเลยให้ตายสิเรียกยากชิบเป๋งเลย วันนี้ผมก็ทำกับดักไว้แล้วครับผม เป็นกับดักที่เอาไว้ขัง ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับผม ให้มันมาเหยียบแถบในนี้ วัสดุที่แข็งแกร่งไม่มีทางพังแน่นอนครับทำมาจากเหล็ก แล้วก็กับดักที่เอาไว้ล็อกขามันเพื่อเราจะปิดทางนะผม โอเค ตอนนี้เราวางกับดักเรียบร้อยผมไปเจอมันอยู่ในป่าแดง ไอ้จิ๋วอืมไม่เจอกันนาน ตอนนี้ก็ ไม่ได้เล่นนานครับ map ไม่ค่อยโหลดครับ <laughs> texture ไม่ค่อยโหลดให้ตายสิ โอเค แล้วผมเห็นอยู่มันอยู่ในป่าแดงผมไป survey มาละ อุ๊ยตกใจหมด แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ย คือศัตรูมันก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาไดโนเสาร์ก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา น่าจะหาตัวยากอยู่ครับ ตอนนี้ ชื่อมันเรียกยากเหลือเกินมันเรียกคาคาโลดอนโทซอรัสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมน่าจะเรียกถูกนะ แต่ชื่อมันโคตรยาวไดโนเสาร์ตัวใหม่แต่โคตรเท่ครับ มันเป็นไดโนเสาร์ที่โคตรเท่อะผมอยากรู้ว่าเข้ามามาสู้กีก้าใครจะชนะ เพราะตัวมันน่าจะพอๆกันนะครับ โคตรเท่อะเดี๋ยวผมจะลองหาดู มันอยู่แถวนี้แหละแต่ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับในป่าแดง ตอนนี้ก็เริ่มเอ้ยเจอแล้วหืม เนี่ยครับ ตัวโคตรใหญ่ขอตั้งหลักก่อนใจเย็น เดี๋ยวจะล่อมันวิ่งมาแล้วกันวิ่งยังไง หาง ตัวมันเริ่มเลย โอ้โห เฮียนึกว่ากีก้า ตัวใหญ่จัด โคตรเท่ครับ แอนิเมชันแห่งยุคไดโนเสาร์เวอร์ชันสองครับ <laughs> โคตรเท่ดูการกินดิ นี่มัน อีกหนึ่งขั้นของไดโนเสาร์แห่งเกม ark เลยทีเดียวครับสำหรับแอนิเมชัน โคตรเท่โอเค เดี๋ยวเราจะล่อมันมานะผม ไม่รู้ว่ามันน่ามันน่าจะวิ่งเร็วจัดอะเพราะมันตัวใหญ่ น่าสนใจครับสำหรับตัวนี้ครับ โอเค คาคาโรดอนโทซอรัสครับ ต้องเรียกให้ติดปากครับ ชื่อเรียกยากจัดโอเค เดี๋ยวเราจะล่อมาที่กับดักนะครับผม โอเค มาไหม เออใจเย็นใจเย็นมาไหมเนี่ย เสียงเดิน โอ้ยมันไม่มายิงเลยแล้วกัน อืมมา come on man come on ไอ้เจ้าคาคาโรดอนโทซอรัสจะเรียกจนกว่าจะจำได้ตัวเนี้ย <laughs> มาแล้วยังไงยังกับดักอุ้ยมันตัวใหญ่กว่าที่คิดโอ้โหกัดถึงเฉย โอเคครับเดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไปที่ไอ้นี่กันครับผมกับดักนี้ไว้ทีหลังแล้วกันไปต่อเลย วิ่งยาวเลยครับวิ่งยาวเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา หืม ได้อยู่ครับไกลมากมันไกลขนาดนี้ไม่ได้มายังอุ้ยเชี่ยมาแล้วโอ้โหเร็วกว่าที่คิดเดี๋ยวใจเย็น โอ้ เร็ววิ่งเร็วจัดครับ ไอหมอนี่โอเคได้เวลาสังเวยอืมซัดไปก่อนไทรเซราทอปไปอีกตัวเอาเชี่ยมันหลบได้ไอหมอนี่มัน The Matrix มันนี่ดิ ยังอยู่มันยังติดกรงอยู่โอเคสบายอืม <laughs> เรียบร้อยครับเจอล็อกเก็ตของเล่นใหม่ครับผมไปได้เวลาสังเวยเจ้าสู่ไดโนเสาร์ แห่งโบราณ ข้าขอสังเวยไทรเซราทอปให้กับเจ้า ตอนนี้ map มืดเฉยเลยครับหืมนานจัดโอเค มา เอาดมสิชอบไหมชอบไหม อืมดมดมชอบไหม ข้าขอสังเวยไทรเซราทอป งามอุ้ยแม่งกัด <laughs> ได้ครับตัวหนึ่งครับต่อเลยอีกตัวหนึ่งเลย เราต้องทำให้มันอิ่มครับเราถึงจะเริ่มขี่มันได้ครับผมแต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของมันครับ เราต้องขึ้นไปขี่แล้วไปฆ่าไดโนเสาร์เพื่อ tame มันนะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่เป็นการจับที่แปลกมากครับแปลกใหม่สุดๆเลยครับ เราไม่สามารถยิงยาสลบได้นะครับตัวนี้ เอ้าเดี๋ยวศพหายวัดขี่ได้ไหมเนี่ย เอา มันกัดศพก่อนแม่งไอ้กูต้องไปล่าใหม่อีกแล้วอุ้ย พาราซอขอแล้วกัน <laughs> ตายเลยมา แม่งเอ้ยเมื่อกี้มันกัดศพก่อนครับผมมันต้องเป็นแอนิเมชันครับไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับผม เอ๊ ลากก่อนเลย ข้าขอสังเวยพาราซอรัส ไม่รู้ว่า มันจะอิ่มหรือเปล่าครับ มา ดมดมดมอืมชอบไหมชอบไหม ดมดม ยังไง เออขี่ได้ยัง ยังไม่อิ่มอีกเออโอ้โห ได้เดี๋ยวมาสักฝูงเลย มานี่แล้วตังวิ่งเชียบหายแล้วลากมาแล้ว วิ่ง เก็บลากมาลากมาแล้วค่อยๆลากมายิงแม่งเลยละกัน โคตรสะใจอืมเฮ้ยยังเหลืออีกตัวเฮ้ยฉิบหายแล้ว reload เดียวใจเย็นอย่าอู้เกือบ เดี๋ยวออกห่างก่อนเรายิงใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราตายไปด้วยแรงระเบิดมันแรงเรียบร้อยครับ ไปลากมา อ่ะได้เวลาสังเวยให้กับไดโนเสาร์ผู้แข็งแกร่ง ราชาตัวใหม่แห่งเกาะ ark มาครับ นี่ไงหลอดหลอดหิวหุยหลอดหิวมันลดเร็วมาก ไปชอบไหมงับเข้าไป อืม เนื้อกรุบอุ้ยเพิ่มเยอะอยู่โอเคต่อเลยต่อเลย ดูเหมือนคาคาโรดอนโทซอรัสจะชอบนะครับเรียกคาคาโรดอนแล้วกัน <laughs> คาคาโรดอน มาครับต่อเลย ชอบไหมดมดมให้ดม อืม ชอบไหมชอบไหม งาม ชอบไหม เอ้ยเขียวแล้วโอเคอันนี้ขี่ได้ครับ เดี๋ยวจะเดินไปไหนแล้ว เออโคตรเฟี้ยว ขับลาม เท่จัดครับคราวนี้เราก็เห็นหลอดข้างล่างไหมท่านผู้ชมเราต้องฆ่าไดโนเสาร์จนกว่าหลอดจะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคลุยเลยเรามีเวลาหกร้อยวินาทีครับดูจากขวาบนตอนนี้เหลือห้าร้อยเจ็ดสิบวิครับ เราต้องรีบล่าให้เร็วที่สุดฆ่าตัวที่ฆ่าได้ไปก่อนนะผมงำมาเลยงับตูดไปงำมาดิ อืม กินเข้าไปงับเข้าไป งำมันตีตีไม่แรงมากครับ เวลตัวนี้มันยังน้อยอยู่ครับผม นี่สะบัดหาง <laughs> โคตรเท่ นี่มันยุคใหม่แห่งเกม ARK จริงๆครับสำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ แหมสุดยอดจริง เป็นการจับที่แปลกมากโอเคครับหลอดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับหลอดเทม ฆ่าไปอือเซกัวอืมเราต้องฆ่าเยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดครับผม เหลือเวลาอีกสี่ร้อยหกสิบห้าวิต้องรีบจัดจานเลยนะครับ เอาเลย เออ มาวิตามีสี เหมือนกีก้านะครับตัวนี้ เราจะยังไม่ไปกับไททันนะเพราะว่าเสียเวลาแน่นอนนะผม เราต้องรีบฆ่าตัวอื่นก่อนให้เร็ว มีเวลาหกร้อยวิ อืองำเข้าไป อือตายอีกที หืมงับเข้าไป ฟาดคืนเหรอ งำเข้าไปตายยากจังวะ อือแล้วไดโนเสาร์มาพูเพียตรงนี้เยอะแยะวะเนี่ย อือ เอาเลยต่อครับวิ่งต่อหาเหยื่อ เราต้องเร็วกว่านี้ครับทำเวลาทำเวลา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเวลาหมดจะเกิดอะไรขึ้น นี่ก็จับครั้งแรกของผมเหมือนกันอืออโลเหรออืมอโลซอรัสเหรองับแม่งเลย งับไม่ดีงับไปดีใส่หมดช็อตนี้มา ราชาตัวใหม่ที่จะมาแทนที่กีก้า คาคาโรดอนครับมา ถ้าใครอยากเห็นสู้กับกีก้าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เลยสู้กับกีก้าแบบเวลเท่ากันเป๊ะๆเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะผมติดตามรอเลยครับผม อืมแต่ตอนเนี้ยของับก่อนมาดิ มามางับไปอีก สะบัดหางอืกระเด็นครับโคตรเฟี้ยวครับตัวนี้อืมงับไปเลือดสาด โคตรเท่อืมเรียบร้อยครับ ยังเหลือเวลาอยู่สามร้อยเจ็ดสิบวิครับ ต้องเร็วกว่านี้ครับทำเวลาครับตอนนี้ได้มาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผม จะไปไหนเราอือหือไม่ได้เสียเวลาครับไปต่อเลย เฮ้ยไอ้นี่ลงพอดีของงับหน่อยลาการอืม นี่มันจะไปไหนเล่าแม่งเอ้ยเสียเวลาชิบหายไปต่อครับ ไปหาเหยื่อที่ล่าง่ายกว่านี่แล้วกันอุ้ย ชอบเลยตัวเนี้ย ได้เยอะครับได้เยอะตัวนี้ได้เยอะมา งำไม่ดีงับหมดอ่ะมาไม่ดีสวย ต่อครับไปต่อเลยครับ ล่าแบบไม่หยุดยั้งครับเป็นครั้งแรกที่ไดโนเสาร์ล่าแบบไม่หยุดยั้งของจริงครับตัวนี้กระหายเลือด เราต้องสังเวยไดโนเสาร์กี่ตัวนั่นนะเป็นร้อยตัว โอเค งำเลยละกันทำอะไรกันหืมหืมกัดกัดอุ้ยเอาสะบัดคืนมาดิยังไงเอาหนีหนีเหรออืมกัดแม่งเลยงำมาไว้ งำไงงำไงเล่า อือมาดิอืมตายยากจังวะ เวลาจะไม่พอแล้วสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ งำไปก่อนครับตอนนี้ โอเคเหลือเวลาอีกสองร้อยเก้าสิบเจ็ดวิเท่านั้นครับ เราต้องเร็วกว่านี้ครับผม ตายเถอะ เดี๋ยวเราลองดูครับว่าตอนนี้มันอัพ stat ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูครับผมมันกัดเบาเกินเอาเชี่ยมีได้คีชิบหายแล้ว มันกัดเบาอะ โอเค ทำงี้ไปก่อนแล้วกัน ทำอะไรไม่ได้ครับเราอัพ stat มันไม่ได้เลยครับผมได้แต่กัดครับ เราจะเพิ่มแรงโจมตีเพื่อไปกัดไททันก็ทำไม่ได้ครับผม เซ็งชิบหายอือทำเวลา เหลือสองร้อยหกสิบวิต้องรีบจัดจานแล้วครับเชฟ แล้วมันยังไงเราราชาตัวใหม่มาแทนที่กีก้าแล้วหืมหืมหืม ยังไงมาดิมาดิพลังแห่งคาคาโรดอนเออโทซอรัส เรียบร้อยครับไปต่อครับไปต่อ ชิบหายแล้วครับตอนนี้เหลือเวลาแค่หนึ่งร้อยวินาทีครับ ตอนนี้เราได้แค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอือ ไม่เวลามองอะไรแล้วกัดเลยอือ มาดิรีบตายดิ แม่งเอ้ยอัพพลังโจมตีก็ไม่ได้เวนอือ โอ้ต่อต่อ แม่งเอ้ย อ้าวโอ้ย อืม เหลือแปดสิบวิครับชิบหายแล้ว อือแรปเตอร์เหรอ อือมาดิ เฮ้ยอัลฟาว่ะอัลฟาจะได้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับสะบัดหางอืมกวาดหมูแม่งเลยละกันชิบหายเหลือหกสิบวิหนึ่งนาที เหลือเวลาหนึ่งนาที อือ แม่งเฮ้ย กัดไม่โดนอัลฟาวะเนี่ยชิบหายแล้วอือ เชี่ยไม่โดน แม่งเอ้ย ไม่ได้เหรอเนี่ยเสียเวลากัดคอยาวแล้วกัน แม่งเอ้ยเดี๋ยวสี่สิบห้าวิครับ จะทันไหมเนี่ยอือ เอาชิบหายเสียงเกมบั๊กไปแล้วครับ <laughs> เสาหูดับไปแล้วครับ นี่เหลือแค่สามสิบวิครับสามสิบห้าวิ ต้องรีบจบอือ ตาย อือ เชี่ยมันกัดเบาไปหน่อยครับอือหือเฮ้ยเราโอ้โห อัลฟาตายไปแล้วแต่มันยังไม่พอครับเหลือยี่สิบวิชิบหายแล้วขาดนิดเดียวเอง อือขาดนิดเดียวเองเฮ้ยร้อนถอดก่อน อากาศร้อนจัดแม่งเอ้ยปัญหาลุมล้อมจริงๆครับตอนนี้ โอ้โหเหลือหกวิไม่ทันครับ จะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยสามวิสองวิ โอ้เรียบร้อยครับแม่งเอ้ยโอ้โหมันผลักออกเลยชิบหาย เชี่ย ขี่ได้ไหมโอ้โหไม่จะเต็มอยู่แล้วฮัลโหล โอ้ย เดี๋ยวใจะเย็นมันสะบัดออกแล้วมันอุ้ยเดี๋ยวใจะเย็นขับดาวอ้า อืมทำขึ้นไม่สายไม่ไหวแล้ว เอามาสั่งเวย เคียบตอนนี้ผมกลับมา อีกครั้งแม่งทำเสียเวลาชิบหายเลยแต่โชคดีที่ตอนนี้ map โหลดแล้วครับทุกอย่างโหลดหมด texture โอเคค่อยดีขึ้นหน่อยครับรอบนี้ มาโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเอาอีกตัวหนึ่งครับผมเราจะลากไม้ใกล้ครับ มันจะได้กินทีเดียวไปเลย แม่งเอ้ยสังเวยอีกรอบไปขาขอสังเวยไดโนเสาร์ กินซะ ดี ว่านอนสอนง่าย เฮ้ยโคตรเท่ครับตัวนี้ ไปอีกตัว เอามันยกยังไงวะเนี่ยชิบหายละ แม่งเอ้ย อย่างดีครับที่ตอนนี้ texture โหลดแล้วครับ ค่อยดีขึ้นหน่อยโอเค อะ สังเวยแก่คาคาโรดอนโทซอรัสชื่ออย่างยาว เรียกอย่างยากเลย เรียกคาคาโรดอนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ลิ้นสีน้ำเงินโคตรเท่ครับอืมดูได้กินชอบใช่ไหมล่ะเอากิน เอออุ้ยกระเด็นเลยรอบนี้ <laughs> แม่งกัดโดนเราด้วยชิบหาย เคลียร์ได้ยังครับเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อน เอาได้แล้วโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราเอากองออกก่อน โอ้ยเจ็บ โอเค ล่าต่อได้เวลา ออกล่า อุ้ยมันศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยเดี๋ยวลองเราไปกัดไดโนเสาร์ตัวหนึ่งก่อนครับว่าบั๊กหรือเปล่า เดี๋ยว อ่าศูนย์มันจะทำอะไรที่ศูนย์วิจัยอืมนี่มันบ้านข้านี่เรา ราชาตัวใหม่แห่งหุบเขาโอเคครับเด้งขึ้นมาเยอะอยู่ครับตอนนี้ มา อืมยังต่ออยู่ครับอือ ใส่ไปไป เออตายสักทีแม่งเอ้ย โคตรเสียเวลาไอ้ตัวเนี้ย <laughs> แม่งจับยากจัดเคียบ เดี๋ยวเราจะไปเอาอานมาใส่ครับตัวนี้ แหมเท่จริงครับ คาคาโรดอนโทซอรัสครับแหมชื่อโคตรยาวเลย มาแล้วเท่จัด โคตรเท่ตัวเนี้ยเท่กว่ากีก้าอีกเอาจริงวะ <laughs> เป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่โคตรเท่เลยครับตัวนี้ครับ โอ้โหเฟี้ยวจัดขอโชว์หน่อย เสียดายที่มัน ตีเบาไปนิดนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองดูนะผมว่าถ้าตัวนี้สู้กีก้าจะไหวหรือเปล่าครับติดตามกดไลค์กดติดตามรอไว้เลยครับผมแล้วเจอกันแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ครับคาคาโรดอนนะครับผม สะบัดหางอืมเลือดสาดโคตรเท่นี่มันไดโนเสาร์แห่งยุคใหม่ของจริงครับ หวังว่าภาคสองออกมาจะแบบโคตรเท่กว่านี้นะครับ แม่ ไม่พลาดอยู่แล้วสำหรับ ARK สองอืองับไปดิอืมตีมาไปนี้แต่ก็กัดเรื่อยๆกระชากกระชากไส้กระชากไส้อืมอ่างับไป อือตายยากวะ อือมาดิ งับเข้าไปงับเข้าไปหืม ตัวมันโคตรเท่โคตรชอบอ่ะ โอเคครับ พอหอมปากหอมคอแล้วกันโอเค เอาละครับท่านผู้ชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดเดี๋ยวเสียงอะไรวะอุ้ยเดี๋ยวอืมมีหมู โอเคไม่มีนะโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้า วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม see you นะครับ